สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดวันนี้พี่มินพามาอัปเดต สะพานเขียว ห่างจากถนนรังสิตนครนายกสามศูนย์ห้าเข้ามา สองจุดแปด กิโลเมตรจะเจอ สะพานสีเขียว แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในซอยนี่แหละก็เราก็ตรงมา เสร็จแล้วก็ วิ่งเข้ามาอีกแปดร้อยเมตร ก็จะมาเจอที่ดินแปลงที่พี่มินกำลังอัปเดตนี่แหละ เบอร์โทรพี่มินศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขายแปดสิบแปดวันนี้พี่มินพามาอัปเดตแปลงที่ยังว่าง เมื่อสักครู่เนี่ย แปลงนี้นี่ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ก็โสเอาแล้ว เนี่ยล่าสุดตะกี้เนี่ยวันนี้วันที่ ห้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ที่พี่มินพามาอัปเดตนี่ก็คือแปลง B สาม สองร้อยสิบห้า ตารางวา นี่ ตารางวาละห้าพัน สองร้อย สิบห้า ตารางวา เอ่ออ๋อ อ๋อ B B สามโสเอาเมื่อกี้ ขอโทษที ตอนนี้ยังว่างอยู่นี่ นี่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  B สีตารางวาละห้าพันบาท นี่แปลงนี้ยังว่าง นี่พี่มินเลยพามาอัปเดต เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ย B สามโสเอาไปแล้ว อันนี้ยังว่างอยู่ก็คือ B สี ใครที่สนใจในแนวสวนเกษตร หน้ากว้างนะเนี่ย กว้างมากๆเลย ยังว่างแปลงสุดท้ายแปลงเดียวเดี๋ยวเราเราก็จะปิดโครงการแหละ ถ้าใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฉนดพร้อมโอน แปลงเนี่ยนี่ ใครที่สนใจในแนวสวนเกษตรสร้างโกดังก็ได้นะต้องสองร้อยสิบห้าตารางวา ฝั่งนี้เราขายหมดแล้วนี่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 ฝั่งเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย แต่ ไม่ใช่ว่าเราจะขายหมดนะยังว่างอีกแปลงสุดท้ายแปลงเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขายแปดสิบแปดวันนี้พี่มิ้นขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ